สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกวิธีการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษานะคะ ที่คีย์บอร์ดนะคะ ปุ่มเปลี่ยนภาษาใน Windows 11 นะ เปลี่ยนภาษาไทยภาษาอังกฤษสลับกันนะคะ ซึ่งเราใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ เริ่มต้นนะคะให้เรามองมาที่แถบด้านล่างนั่นก็คือ Taskbar ด้านล่างนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะคะ Search คลิกเข้าไปจากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า typing นะคะ พิมพ์ตัว T กับตัว Y คำว่า typing setting ก็จะขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ Advanced Keyboard Setting นะคะ ตรงนี้ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้นะคะอ้าว นี่นะคะ ตรง Input Language Host Key นะคะ พอเราคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็จะเจอหน้าตาที่เราคุ้นเคยนะคะ ใน Windows 7 แล้วก็ Windows 10 นะคะ 7 8 10 นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ตรงนี้นะคะ Choose Key Sequence น่าจะประมาณนี้มันมองไม่เห็น ดึงออกมาก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยนะคะ คลิกตรงนี้ เนี่ยเห็นแวบๆนิดนึงเนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะเราคลิกเข้าไปตรงนี้เราก็จะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะคะ สัญลักษณ์ปุ่มเปลี่ยนภาษาที่อยู่คีย์บอร์ดที่เราใช้กันมาตลอดนะคะ ปุ่มนี้ก็จะมีชื่อว่านะคะ Get Accent นะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ เราก็เลือกเอาตรงนี้เลยนะคะ เราก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้แถบเดียว Switch Input Language นะคะ จากนั้นเราก็กดโอเคค่ะ จากนั้นกด Apply โอเคนะคะ หรือเราไม่กด Apply กดโอเคเลยก็ได้นะคะ จากนั้นกากบาทออกนะคะ แล้วเราก็ลองมากดปุ่มดูนะคะ ว่าจะเปลี่ยนไหม สังเกตแถบด้านล่างนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นอังกฤษแล้วก็ไทยนะคะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูนะ นี่นะคะ เป็น English เป็นไทยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาใน Windows 11 นะคะ ซึ่งวิธีการไปตั้งค่านะคะ ก็จะแตกต่างจาก Windows 10 หรือ Windows 7 8 นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ